มาแล้วครับ
แกะอยู่ไหนอ่ะ ไอ้เข้าไปให้อาหารเลยไอ้ดินมีคนเดียว
แบ่งให้น้องด้วย
แล้วแกะมันดูตรงไหน มันกัดไหมอ่ะ
นู่นนู่นแกะอยู่ตรงนู้นมา
ไอ้ดินไม่มีแกะนะ
เดี๋ยวให้พี่ไปซื้อให้
เข้าไปให้แต่เราไม่เอา
นก
ไม่ใช่
นกยุงหรือเปล่าเฮ้ย
เป็นนกยุง
อุ้ยนกอะไรอ่ะ
นกยุง
ยุง
อ๋อ นกยุง
มันชอบกินเลย ไอ้นี่จะลองเอาแครอทให้
เฮ้ย
เฮ้ย มันกิน
อืม
มันกิน มันกิน
เอาเอา
เนี่ยมันกิน เนี่ยมันกิน
อืม สงสัยเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ไม่มีใครเอามาเอาไม่เอาไม่ ไม่เอามาให้มันอ่ะ
โอ้มีตัวใหญ่ด้วยพ่อ
อืม
เขามีตัวใหญ่ด้วยนะแม่
บรรยากาศก็โอเคนะ ชิวๆเด็กชอบนะครับ โอ้ นี่คือ
เบ้
เพื่อนๆของไอดินไอน้ำนะครับ อยู่ข้างในนี้นะครับ
อีบ้า เบ้
คุณแม่ ไม่ได้เห็นอะไรนะครับ คุณแม่ กว่าจะเดินมาแต่ละจุดได้นี่
แบ้
แบ
แบ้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 
รู้ไหมว่าแกะแกะเนี่ยเขาเอาอะไรมัน
อะแบ้ แบ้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 
เฮ้ไม่ใช่แกเนี่ย
แพะที่ไหนลูก
แบ้
แกะที
แม่แพะมันไม่ใช่แกะหรอกผมไม่ได้ปลูก
ไม่รู้จะแกะเลย ขนแกะไง แกะนี่ขนมันจะปุยเห็นไหม ขนมันเนี่ยเขาจะ
แล้วพี่เขาไปจับปลาที่ไหน
ตัดเอา
แบ แบ
เพราะ
มีอะไรบัวหรือว่าควายก็ไม่รู้ วัวหรือควายอ่ะ ไม่รู้
อาหารแกะคือนม
อ้าว
น้องเอามานี่
นี่คืออะไรผักบุ้ง
อันนี้
เอาไปให้เต่า
นี่เราเอา
ว้า
มันกินใบไม้ เอานี้ให้มันมันกินจะกินไหม โอ้ย เดี๋ยว กินเป็นเหรอนี่ ฮะ อาหารไม่ค่อยมีนะครับ
เฮ้ยพ่อเมียตกอยู่
โยนเข้าไปเลย
ไม่ไอ้นี่จะให้ต่อมือ เอาไหมใครเอามั่ง
โยนเข้าไปลูก
ไม่หนึ่งอันกัน ไป
ลองเก็บเศษหญ้าข้างนอกให้มันอะ ที่หล่นอะ
เอ้ยยจ้ะ
น้องอย่าไปก้มอย่างนั้นสิลูก เนี่ยแหละที่มันตกเนี้ยนี่นี่นี่มันนี่เดี๋ยว นี่ไงนี่ไงเนี่ยเนี่ยน้องมา เนี่ยพี่ดิน เนี่ยเอาให้มันเนี่ยโยนเข้าไป
ไป
ไม่โยนก็เอาอย่างงี้ก็ได้เนี่ยนะพี่ดินอ่ะ
มันดึง
ดึงแล้วก็ดึงกลับ
ห้ามดึง โอ้มันดึง
เยอะมาก เขาไม่ได้เลี้ยงปล่อยนะครับเลี้ยงขังนะครับ
เอออันนี้ดีดี
อ๋อเขาให้เป็นเวลาเนี่ยหมดไปแล้ว
เออดีด้วย เอ้ยมาแข่งกันไหมฮะฮะ
<laughs>
เฮ้ยมันดึงตกแก่เลย
เออดึงชักชักขยเยอะ
มาจะกันเยอะกันไอ้แกะ มา
นี่เอาอันนี้กินไหมเนี่ย
มา ไป
น้องน้อง น้องนี่ใช้นี่ชักขยเยอะอ่ะ
ไม่อะโอ้โหหักเลย
แล้วน้องจะหนาวเลยเนี่ย
หักเลย มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ
อันนู้นฟาร์มอะไร
พ่อนี่มันเชื่อหรือว่าใบไม้
อ๋อนู้นฟาร์มเก้ง
ไปพ่อกลับไปโซนว่า
นี่มันเชื่อหรือว่าใบไม้เลยวะ
ใบไม้ครับใบไม้
โอ้แกะมันโคตรเก่งเลย
อ้าว ไป
แล้วพ่อแกะอะไรในกรุงเทพ
ด่านต่อไปของเราคือ
ไม่มีแล้ว
นู่นนู่นนู่น จริงๆต้องให้นมมันใช่ไหมแต่ว่า
เราไม่มี
เขาไม่มีจุดขายข้างในฮะเขาขายข้างหน้า แล้วพอดีมันถ้ามันหมดก็คือหมดเลยนะครับ เนี่ยเราต้องถือใส่ตะกร้าเข้ามาแต่ว่า
ตามมาเพื่ออะไรฮะ
ก็จะผ่านด่านมาหมดแล้วตั้งแต่ด่านสองด่านสาม